วิทยาลัยสารพัดช่างนครราชสีมา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ได้ประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2523 ซึ่งกรมอาชีวศึกษาได้วางนโยบายให้เป็นโรงเรียนต้นแบบ ของการศึกษาประเภทสารพัดช่างในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คณะผู้บริหาร นายสุดชาย บุตรแสนลี ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างนครราชสีมา นายเกียรติศักดิ์ ชัยพิบาล รองผู้อำนวยการ ฝ่ายบริหารทรัพยากร นายสุขสันต์ วงชมพู รองผู้อำนวยการ ฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา นางวรัญญาตั้งเจริญวรคุณ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ หลักสูตรที่เปิดสอนในปัจจุบัน หลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง โดยจัดการเรียนการสอนทั้งในระบบปกติ ระบบทวิภาคี และระบบทวิศึกษา โดยเปิดสอนประเภทวิชาและสาขาวิชาต่างๆ ดังนี้ ประเภทวิชาอุตสาหกรรม สาขาวิชาช่างยนต์
หนึ่งในสยามน้ำกระเดื่องเลื่องลือ ว่าเรา
สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง
อยู่ที่ไหนดันด้นบุกไป เพื่อชาวไทยจะได้
สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์
ศึกษาเรื่องอาชีวะ ไม่ลดละมีมานะอดทน เพื่อฝึกฝนให้ทุกคน
สาขาวิชาช่างเชื่อมโลหะ
เราคือสารพัดช่างไทย ราชสีมาสารพัดช่างเรา หนึ่งในสยามน้ำกระเดื่องเลื่องลือ
ประเภทวิชาพาณิชยกรรมและบริหารธุรกิจ สาขาวิชาการบัญชี
ดันด้นบุกไป เพื่อชาวไทย
สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ
การศึกษาเรื่อง
ประเภทวิชาศิลปกรรม สาขาวิชาดนตรีและเทคโนโลยี ประเภทวิชาคหกรรม เช่น ตัดผมชาย เสริมสวย นวด และสปาครบวงจร วิทยาลัยสารพัดช่างนครราชสีมา ได้พัฒนาบุคลากร ส่งผลให้ผู้เรียนบรรลุผลการเรียนตามจุดประสงค์รายวิชา และครูผู้สอนได้รับรางวัลจากหน่วยงานต่างๆ วิทยาลัยได้จัดกิจกรรมศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It Center Thailand 4.0 เพื่อขยายโอกาสการศึกษาวิชาชีพ และพัฒนาทักษะวิชาชีพ และโครงการอาชีวะอาสา ช่วงเทศกาลปีใหม่และสงกรานต์ของทุกๆปี เพื่อบริการประชาชนในการเดินทาง วิทยาลัยได้ขับเคลื่อนสถานศึกษาคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง โดยมีคุณธรรมอัตลักษณ์ ความรับผิดชอบ ความสามัคคี ความมีวินัย วิทยาลัยได้ส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาจัดทำสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ ส่งผลให้ได้รับรางวัลทั้งในระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับชาติ
หนึ่งในสยามนามพระเดืองเลื่องลือ ว่าเราคือช่าง
วิทยาลัยสารพัดช่างนครราชสีมา มีการจัดสถานที่เรียนรู้เทคโนโลยีเฉพาะทาง อาชีวศึกษา ห้องไมโครคอนโทรลเลอร์ และได้รับรางวัลชนะเลิศระดับชาติ ระดับซูเปอร์โกล วิทยาลัยสารพัดช่างนครราชสีมา มุ่งมั่นพัฒนา และเสริมสร้างองค์ความรู้ แก่นักเรียนให้สามารถนำไปใช้ในการประกอบอาชีพได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติสืบไป สมกับเอกลักษณ์ของสถานศึกษาที่ว่า สร้างคน สู้งาน บริการเด่น
ว่าเราคือสารพัดช่างไทย ราชสีมาสารพัดช่างเรา สารพัดช่างนครราชสีมา ราชสีมาสารพัดช่างเรา